โอเคจ้ะขอบคุณมาก เอ้า <laughs> มือปล่อยมือไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดต่อ <laughs> มาตำส้มตำ
นั่งเก็บแล้ว นั่งเก็บแล้วเดี๋ยวก็นอนเก็บต่อใช่ไหม
ไม่ไหว
<laughs> นี่ล่วงเกลือนเลยเมื่อกี้เขย่า
เออดูดิ
ใช่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ออกตะเวนเยี่ยมเพื่อนแม่น้ำทิพย์จ้ะ ไปเยี่ยมบ้านแม่น้ำทิพย์กันจ้าแม่น้ำทิพย์กลับมาแล้ว ก่อนไปนะจ๊ะเราก็แวะซื้อของฝากร้านอินเดียจ้ะไปซื้อของกันก่อนจ้า เริ่มช่วยกันทำอาหารอีกแล้วจ้า เตรียมเนื้อไว้ทำลาบนะจ๊ะก็เอาข้าวหลามนะคะมาฝากน้องเขาตัวเอาไว้ตำส้มตำจ้า ซื้อปลาเหมือนปลาหมอเลยจ้าซื้อปลามาฝากน้องเขาอะจ้ะแล้วก็ผักชีนะจ๊ะซื้อของมาฝากน้องเขาจ้ามันได้ปกๆอ่ะโอเคจ้ะขอบคุณมากคั่วตะไคร้ใช่ไหมทอดตะไคร้กับข่า
กระเทียมกระเทียมข่าตะไคร้
เอ้ากระเทียมตะไคร้
จ้ะ
มีกระเทียมอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ใช่พี่ก็หั่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ยยังนะกระเทียมยังนะ
อ้าวแล้วอยู่ไหนอะกีบนึงอะหนูวางไว้อะ
หรือว่าหั่นดูสิเนี่ยส้มตำไทย
ไข่เค็ม
ไข่เค็มจ้าเนื้อลงไปคั่วมันเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ตรงร่องรอย
ก่อน
อ๋อ
แต่หนูไปเมืองไทย
โอ้โหกรอบปลาหมอปลาหมอไทยปลาหมอปลาหมอเยอรมันกรอบนะเนี่ย
อืม
กับข้าวเสร็จแล้ว ตั้งโต๊ะ มาทานข้าวกันจ้า
มาเด้ อ
ส้มตำไข่เค็ม ลาบเนื้อ
ปลาหมอทอดเมื่อกี้ไม่ได้ติดขวดไวน์นะจ๊ะฉลอง
หลังจากกินข้าวอร่อยอิ่มหนำสำราญเราก็ไปเก็บผลไม้กันจ้ะ ตามไปชมกันจ้ะ ผลไม้เต็มป่าเลยจ้ะ
Walnüsse.
เป็นถั่วข้างในอ่ะนะ
ใช่วาย
เดี๋ยวเวลาเขาแก่แล้วเขาก็จะสีน้ำตาล แล้วก็จะกินได้จ้ะ เหมือนถั่วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าสอยอะถ่ายวิดีโอไปด้วย มองไม่เห็นลูกเลยมีแต่ใบ นะ สอยลูกพลัมอันนี้ลูกพลัมปะ
จ้ะลูกพลัม ลูกไหน
ลูกไหนลูกพลัม ใบเขาปิดจะมองไม่เห็นลูกอะค่ะ แต่จริงๆแล้วดกนะเนี่ย
ดูนี่เอาสิพี่ ดกมากๆเลย
โอ้โหเออได้ละได้ภาพแล้วเดี๋ยวโอเค ได้ลูกแล้วโอเค
ได้แล้วใช่ไหมหนึ่งสองสาม
มากินลูกไหนกัน โอ้ย กินจากต้นสดๆ
อืม
เปรี้ยว
อ๋อ เปรี้ยวอร่อย
เต็มปากเลยอ่ะอีกลูกนึงเต็มสามลูก เดี๋ยวไปตัดเอา
อร่อยมากๆลูกใหญ่ๆเลยเจ้า
ไหนดูลูกขนาดไหนแบมือให้ดูดิ เอา พุทราพุทรา
หนูจะหาอันที่มันมีเยอะๆเขย่า
อ่ะเขย่ามาเขย่าเข้ามา เขย่า ลูกหล่นเกลื่อนไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาตามเก็บเอา เขย่า สนุกเลย
นั่งเก็บแล้ว นั่งเก็บแล้วเดี๋ยวก็นอนเก็บต่อใช่ไหม
ไม่ไหว
นี่ล่วงเกลือนเลยเมื่อกี้เขย่า
ดูดิ
ใช่
อ่ะมาช่วยแม่น้ำทิพย์เก็บลูกไหนกันจ้า เขย่ามาแล้วก็มาเก็บ นี่จะได้เต็มถุงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปดอง กินกับพริกเกลือก็อร่อยนะจ๊ะ
ลูกกำลังดองเลยเด็ดเอาไปดองเอาไปดองทั้งลูกเลยเนี่ยดองทั้งลูก
ลูกยังเล็กอยู่เลย
นี่แหละดองแซ่บดองทั้งลูก
ดองทั้งลูกเลยใช่ไหม
เนี่ย
โอเค กัน
นู่นข้างบนนู่นนี่อันนี้เยอะแยะ
มาเก็บ แอปเปิลกันเดี๋ยว
เลย
นางแบบกับมือไวไวไป
ไป
จ้างกล้องไปไม่ทันเลยจ้าแบนานๆหน่อย แบนานๆอ๋อนี่ไง
ลูกน้อยๆนี่แหละดองทั้งลูกเลยแต่ถ้าใหญ่กว่านี้หน่อยเราก็ต้องผ่า
จ้า โอเค นี่กิ่งระย้อยระย้าย
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
ฮะ
ไม้
พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเอาใหม่ดิพูดใหม่ดิ ฮะพันธุ์เดียวกันหรือว่า
เออมันเหมือนกันแหละพี่แต่อันนี้มันสีแดง
ลูกใหญ่ฝ่าด้วยอ่ะ
แต่อันนั้นมันสีเหลืองเนี่ยน่ะจะพันธุ์เดียวกับต้น
มาที่ซอย ถอยมาชิมหน่อยดิ ลูกน่ากินอ่ะ
อุ๊บ
แต่พี่ชอบนั่นโอ้โหลูกเหลือง แต่เดี๋ยวกิ่งนี้มัน หมดไปแล้ว เอาใหม่โทษเดี๋ยวเพิ่งยังไม่
โอ้
เดี๋ยวน้ำทิพย์เดี๋ยวเอากิ่งนี้ดีกว่า กิ่งนี้ดีกว่าแน่นอน
โอ้โหล่วงใหญ่ <laughs> ทำอะไรเนี่ย หลักฐานทำลายของรัฐ โอ้ ว้าว
เก็บได้อยู่นะตัวเอง
ไม่ค่ะ
เก็บจ้าเก็บโอ้โหนี่ สดๆเลยจ้ะ
โอ้ยนี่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 
แบมือให้ดูหน่อย แบมือมาโชว์หน่อยโอ้โห ดิ อยู่เฉยกันไม่เป็นจ้ะ <laughs> น้ำทิพย์เพิ่งจะกลับมาจากเมืองไทย เราก็พากัน ออกหาผลไม้กันแล้วจ้ะนี่แอปเปิลเอ่ยพุนลูกพุนเอง ลูกพุนเอ่ย ตามไปจ้า ตามไปดู แม่น้ำทิพย์จะสอยอะไรบ้าง เขย่าเขย่า หนึ่งลูก โอ้ยร่วงกันตุบตับตุบตับ เก็บเลยเหรอ เก็บลูกเอามาดูเหรอ
ใช่
ไหนดูดิดูดิ ดูดิ ลูกใหญ่โอ้ย
กำลังดองเลยพี่เอาไปดอง
โอ้โหใช้ได้เลยเนี่ย เธอเด็ด โอ้โห
ว้าว
ลูกใหญ่ เด็ดลูกเขาก็จะเหมือนองุ่นองุ่น ดกไปทั่วเลย
ใช่
เป็นระยะระย้อยเลยดูดิ
ใช่เลย
<laughs>
อย่างนี้ใช่เลย
ใช่เลยใช่ไหม
ถูกใจฉันเล
<laughs>
ย
อย่าสวยขนาดนี้ เอาไปคนละทอด กำ
เป็นกอบเป็นกำ
ลูกบัลเลอร์บัลล่า
ใช่นี่ใส่ถุงใส่ถุง
โอ้โห เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดโอ้
อื
ย
ม
เด็ดเด็ดเด็ด
อืม
ดูสิเนี่ย ไม่อยากกลับบ้านเลยเนี่ยเด็ด
ใช่
ผลไม้
เก็บผล
ฝรั่งเขาไม่กินกันใช่ไหม ฝรั่งกินเขาไหม
ไม่กินเนาะ
บางคนใช่ไหม
จ้ะ
เก็บเอาไปส่งร้านตุรกีดีกว่าโลละ5
อืม
ออยโรเนี่ยนะ
ใช่
มันเป็นมะม่วงมันเป็นมะม่วงเขียว
มะม่วง มะม่วงเขียว
<laughs> น้องก็บอกเมื่อกี้นี้ว่ามันเป็นมะม่วง <laughs> พี่ก็เลยบอกว่ายังไม่กลับจากเมืองไทยเหรอจ๊ะ
ลืม คิดว่ายังอยู่ที่เมืองไทย
เนี่ยมันเป็นมะม่วงพี่รู้ไหมว่ามันเป็นมะม่วงเขียว
เออ
<laughs> อกอีแป้นจะแตกหัวเราะอุ้ยดูเด็กไปจุ๊บเขาเนี่ย
เออ นี่ นี่อันนี้ นี่พวงนี้ใหญ่เลย
ใช่ไหมเป็นมะม่วง
แอปเปิลเขียว
Yes sir
เห็นไหม นี่ต้องเก็บครับโอ้โห โอ้ yes
น้ำลายซิซาด น้ำทิพย์ โอ้ยังไม่ได้กินเลย เจอพันธุ์ ลูกอันเนี้ยมันมีหลายพันธุ์ ลูกอะไรเรียกชื่อไม่ถูกเลย
ลูกพลอมเหมือนลูกพลัม
แต่ว่าสีม่วงเรายังไม่ได้เก็บมาสีเหลืองก็มี นี่สีเหลือง สีแดงอร่อยมาก สีเหลืองสีแดงสีเขียว สีม่วงเราไม่ได้เก็บมา
ก็อันนี้อีกเป็นถุงเลย
เก็บมาได้เป็นถุงๆ
ใส่เกลือใส่น้ำตาล ค้างไว้2 คืนจ้ะ เขย่าให้เกลือน้ำตาลเข้ากัน
เนี่ยพี่ไปใส่ชูรสดีกว่า
ใส่ชูรส
วิธีดอง ใส่เกลือใส่น้ำตาลไป
จ้ะ
แล้วก็พักไว้2 คืนก่อน
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาน้ำอุ่นใส่ทีหลัง
อืม
อันนี้สูตรใหม่สูตรลับเฉพาะ ไม่บอกใครนะจ๊ะ <laughs> เป็นความลับของเรา <laughs> อีก2 วันค่อยใส่น้ำจ้ะ <laughs> ไม่บอกใครเลย
ไม่พอ
1 โหล 2 โหล 3 โหลโหลไม่พอจ้ะ เดี๋ยวไปหาขวดใหม่